ต่อไปนะครับ เป็นกรณีลิฟต์ลงบ้างนะครับ จากข้อที่ผ่านมา จงหาแรงที่พื้นกระทำต่อชายคนนั้น เมื่อลิฟต์เคลื่อนที่ลง คราวนี้เปลี่ยนเป็นลิฟต์เคลื่อนที่ลงนะเราก็วาดรูป ยืนบนลิฟต์เหมือนเดิมนะทีนี้ไม่ว่าลิฟต์จะเคลื่อนที่ขึ้นหรือลงใช่ไหมครับ ก็จะมีแรง แรงที่หนึ่งก็คือแรง เอ็ม จี แรงที่สองก็คือแรง N N ก็คือแรงปฏิกิริยาที่พื้นนะฮะจริงๆแล้วเวลาวาดรูปลิฟต์ก็ต้องวาดแบบนี้เป็นกล่อง แล้วก็ดึงขึ้นดึงลงอะไรอย่างนี้นะครับ มีการเคลื่อนที่ขึ้นลงนะฮะโจทย์ข้อนี้บอกว่าลิฟต์ลง เพราะฉะนั้นเขียนความเร่งมีทิศลง เมื่อความเร่งมีทิศลงนะฮะแรง N ก็จะมีทิศตรงข้ามกับ A ส่วน เอ็ม จี มีทิศเดียวกัน เพราะฉะนั้นจากกฎของนิวตันซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะซิกมา F คือแรงลัพธ์ระหว่าง เอ็ม จี กับ N N นะฮะกับ เอ็ม จี เอ็ม จี มีทิศเดียวกับ A เพราะฉะนั้นก็ เอ็ม จี ลบอะไรครับ ลบ N N ติดลบเพราะว่ามีทิศตรงข้ามกับ A มีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ ย้ายสมการครับ ดังนั้น N ก็จะเท่ากับ เอ็ม จี ลบ เอ็ม เอ นะครับ <coughs> เอ็ม จี คือ ห้าร้อย นะครับ เอ็ม เอ คือ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตัน นี่เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าพื้นเนี่ยมีแรงกระทำน้อยกว่าน้ำหนักตัว พูดง่ายๆคือเวลาลิฟต์เคลื่อนที่ลงเราจะมีความรู้สึกว่าเราจะเบา น้ำหนักเราจะเบาลงจากปกติปกติคือห้าร้อยนิวตัน โอเคนะครับ